มีได้รับรายงานแล้วก็ทางนี้มีการสั่งการไปเรียบร้อยแล้วนะคะกระทรวงอาณานิคได้แจ้งให้กรุงเทพนะคะเป็นพื้นที่ฉุกเฉินนะคะแล้วก็ได้แล้วก็ได้แจ้งทั่วประเทศนะคะให้ทําเสมือนว่าเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินทั้งหมดนะคะเพื่อเมื่อมีเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรก็จะสามารถช่วยได้ทันทีนะคะแล้วตอนนี้ค่ะมีการเตือนไปทางให้ทาง E E นะคะส่ง S M S แล้วก็ให้รวมในเรื่องของเอซิบเอสส่งไปบอกพี่น้องประชาชนนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นและต้องปฏิบัติตัวเบื้องต้นอย่างไรตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามที่จะลงสื่อในทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าทางทีวีก็ตามนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนทราบเบื้องต้นว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวะคะ่ะ อันนี้นะคะมีการสั่งดีอีเรื่องเรื่องอของเซลล์แค t สนะคะแล้วกราโหมนะคะแล้วท่านผอ,อสสวันนี้ก็ซูมกันมานะคะเพื่อที่จะได้เตรียมเรื่องของสสักย์สมุลกำลังพลค่ะให้หน,น่วยงานความมั่นคงนะคะได้ดูแลในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะแล้วก็ได้มีการสั่งการให้การกระทรวงทรัพย์นะคะเร่งเร่งดูแล้วก็ คาดการสถานการณ์นะคะตอนนี้ค่ะแผ่นดินไหวโดยปกติแล้วนะคะจะมีอาร์เซช็อคที่เกิดขึ้นภายใน2ชั่วโมงหลังจากเกิดที่แผ่นดินไหวในครั้งแรกนะคะและอาร์เซช็อคที่เกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนี้ปกติแล้วจะค่อยๆ แรงน้อยลงเรื่อยๆความแรงจะไม่เท่าครั้งแรกนะคะแล้วก็จะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตรงนี้นะคะก็อย่างน้อยๆไปได้ทราบข้อมูลค่ะว่าความแรงตรงนี้ของแผ่นดินไหวจะค่อยๆลดลงจะเกิดขึ้นใน2ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าตามข้อมูลสืิติแล้วเนี่ยใน24ชั่วโมงมีสิทธิเกิดแผ่ินไหวได้อีกนะคะ ตอนนี้ค่ะในคำนาคมนะคะดูแลเรื่องของการเดินทางทางอากาศแล้วก็ทางรถยนต์นะคะจริงตอนนี้ทางสวนภูมินะคะมีเซอของเ o ออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะก็ไม่มีเหตุการณ์น่าเป็นห่วงใดแต่ว่าเบื้องต้นได้โฮการออกแล้วก็กการเข้าของเครื่องบินนะคะ20นาทีซึ่งตอนนี้เหตุการณ์ยังปกติอยู่นะคะไม่มีอะไรค่ะ มีในเรื่องของสาธารณสุขค่ะให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลแล้วก็เหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินใ,ในบางพื้นที่นะคะที่อาจจะเกิดความเสี่ยงค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะติดตามเพิ่มในเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินใดๆหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับแผ่นดินไหวได้สั่งการทางเอ็นะคะให้เป็นศูนย์รวมข้อมูลทั้งหมด24ชั่วโมงนะคะนะคับจากตอนนี้ไปเพื่อท่านจะได้หาข้อมูลได้ในช่องทางนี้นะคะ่ะตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวง ได้ทราบแล้วก็สั่งการหมดภุกระรวงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนขอให้อยู่ในความสงบนะคะไม่ต้องกังวลจนมากเกินไปค่ะแต่ขอให้ทุกท่านระวังตัวนะคะแล้วก็ตามโรงเรียนต่างๆก็ได้มีการสั่งการแล้วให้เด็กๆทุกคนกลับบ้านก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นนี้ค่ะแล้วถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมาะรายงานให้พร้อมค่ะในการประชุมซูมเมื่อกี้นะคะมีทั้งผบอสสมีทั้งผู้วา่ากรุงเทพมหานครนะคะทุกหน่วยประสานกันหมดแล้วค่ะ